เห็นแล้วอยากให้เขาถ่ายรูปหมู่กันก่อนเลยอะ น่ารักดีนะ
เอาละคราวนี้
มาเป็นทีม
3ท่านแรกมาอยู่ฝั่งผมถือว่าเป็นทีมท็อป
ทีมไหนทีม A
ไม่อยู่ทีมท็อปหรอ <laughs> ฮะ
ทีมไหนทีม A คะ
ผมทีม A คุณแหม่มทีม
ทีม
B อ่ะทุกคน step เข้ามาเข้าผมเลยไม่ต้องไปด้านหลังมาพูดคุยกันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากดีกว่าทีม A ของเรา ทีละท่านจากท่านนี้ก็ได้นะครับแนะนำตัวให้เรารู้จักกันนิดนึงชื่อเสียงเรียงนามอะไรรวมถึง แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์ให้เราฟังนิดนึง ขอชื่อนามสกุลแล้วก็มิสแกรนด์จังหวัดนี้ที่เรายืนอยู่พร้อมไหมครับ เป็นคนเขินๆงั้นขอชื่อเล่นก็ได้ครับชื่อเล่น
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อทิพย์อ๋อคุณทิพย์ที่โนหนึ่งเลย สนใจที่ทำงานเกี่ยวกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไหมครับโอเคคุณทิพย์ท่านที่สอง
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ค่ะ
คุณพิมพ์คนที่สามนี่ส่งได้มิสแกรนด์ชื่อจริงนามสกุลเร็ว
ชื่อมิ้นท์ค่ะ
โอ้โหไม่เล่นด้วยเลยเขินละ คุณทิพย์คุณมิ้นและ คุณพิมพ์โอเคทีม A ของผมนะคุณแม่เชิญคุณ
ค่ะท่านแรกค่ะ ชื่อรัฐค่ะ อาร์ตเหรอคะ รัฐค่ะ อ๋อพี่รัฐนะพี่รัฐค่ะ ชื่อปลาค่ะ พี่รัฐพี่ปลาแล้วก็ท่านสุดท้าย ชื่อน้ำหวานค่ะ น้ำหวาน พี่รัฐพี่ปลาพี่น้ำหวานดิฉันจะทวนทำไมเนี่ย
ไม่ผมจะให้คุณบาสทวน
กลัวลืม เฮ้ยเอาจริงเหรอ
เอ้าเขามาดูคุณ
บาส
ผมจะทวนทำไมล่ะ
รัฐปลาน้ำหวาน
พี่รัฐ
คนนี้คนนี้คนนี้
และพี่ปรา
นี่
จบด้วยพี่น้ำหวาน
ไม่ก็เมื่อกี้ผมพูดฟังผมมายาก
อ่ะ
คนนี้ได้ที่หนึ่ง
พี่ทิพย์
ให้เรียกว่าทิปกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก่อน
พี่ทิพย์กระทรวงอะไรอ่ะ
การท่องเที่ยวและกีฬา
อันนี้คุณจะไปสมัครแล้วเหรอ
ใช่ต้องไปแล้วโห10 ข้อถูกหมดขนาดนี้
อ้าวแย่แล้วไงพรุ่งนี้ลาออกแล้วนะ
คนที่สอง
พี่ อะไรนะ พี่พิมพ์
และ
พี่มิ้น
เอาแหละเดี๋ยวจบ3เกมมาถามใหม่
เออ
จำได้
แฟนคลับบอก
เอาละตอนนี้
ขอโพสท่าตะกี้หน่อย เหงื่อตกเลยนะครับ
ทั้ง6 Lucky Winner อยู่บนเวทีแล้วก่อนที่จะไปเล่นเกมผมอยากให้คุณบาสอีกหนึ่งครั้ง
พี่ทิพย์
ไม่ใช่
อ๋อกูว่าเอาอีกครั้งหนึ่งมาโถ
ว่า
<laughs>
ทวนแล้วก็บ่อยๆอ๋อชอบอยู่
นึกว่าชอบไง
อยาก
อ่ะ
ขับเนี้ย
ให้กำลังใจใช่ไหม
ใช่ให้กำลัง
โอ
ครับ
ใจ
้
6 Lucky Winner หน่อยว่าเล่นเกมนะขอให้ปลอดภัยนะครับผมเล่นไปด้วยความมีสตินะครับผมเอาไป
ครับ ครับผม
เดี๋ยว
คุณล่ะเชิญ
ก็ขอให้มีสติและสัมปชัญญะในการเล่นเกม
สามมาแล้ว
เอาชอบเวนี้ไม่ใช่หรอ
ชอบเวนี้แหละ
ครับแล้วก็ขอให้
ดูธรรมะธรรมโม
จิตใจสงบนิ่งนะครับผมและขอให้บุญรักษาครับ
เออ
ก็ เดี๋ยวจบตรงนี้นะครับผมก็จะพากันนิมนต์ไปศึกกันที่นู่นนะครับไปบวชกันเลยนะครับเป็นคณะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเดี๋ยวเราจะเริ่มอธิบายจากเกมแรกเกมแรกชื่อว่าเกมจังหวัดอะไรทายสิ
กติกาเดี๋ยวบนจอเนี่ยจะขึ้นเป็นรูปภาพแล้วก็จะมีจำนวนพยางค์ให้ด้วยเป็นการใบ้นะคะจะต้องทายถูกภายใน15วิก็จะได้คะแนนไปมี3ข้อให้เล่นสลับกันก็คือทุกท่านเนี่ยจะได้เล่นคนละข้ออยู่แล้วนะคะเพื่อนๆช่วยได้นะเพื่อนในทีมช่วยกันได้แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มจากทีม A ก่อน
ถูกต้องคราวนี้การที่คุณจะเล่นเนี่ยคุณต้องกลับหลังหันครับถ้าคุณยืนอย่างนี้คุณจะไม่เห็นภาพอะไรเลยนะทุกคนกลับหลังหันรวมถึงคุณบาสด้วยคุณบาสสามารถให้กำลังใจจากไกลๆได้
กับหลังหันเลยค่ะ
เช่นไอ้เอาหน้าอีอย่างเงี้ยได้แต่ห้ามพูดชื่อดังๆผมไม่ได้
อ่า นี่นะ ได้
ท่าเมื่อกี้ชอบ
ถนัดเลยอะไรเงี้ย
ท่าเมื่อกี้ชอบไหมฮะ ชอบ
ชอบชอบ
อยากเป็นแฟนอยู่แล้วชอบ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มอย่างนี้ก่อนเริ่มจากทีมผมทีม A แต่คราวนี้เกมนี้ทุกคนสามารถ
โอเค ช่วยกัน
ช่วยกันได้นะครับรู้ปุ๊บใน15วิคุณพูดชื่อออกมาพูดถูกคุณได้คะแนนเอาแหละไม่เสียเวลานะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากทีม A ของเราทีม A
เป็นพี่จิ๊บก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ครับอันนี้ช่วยกันได้ครับผม
อ๋อโอเค
เกมแรกช่วยกันได้นะทั้ง3คนอ่ะทีม A พร้อมไหมถ้าพร้อมพี่หน่อย โอ้โห เห็นไหม
เอามีท่าบูมไหมมีท่าบูมไหมทีมเอเฮ้
มีไหม
โอเค ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวคิดท่าบูมด้วยนะพี่นะ
เอาแหละ
อ่ะพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ คำใบ้แรกเชิญครับ
โอ้โห สามพยางค์เป็นจังหวัดเมืองรอง
อันนี้อะไร นี่
นี่อะไร
อันนี้อะไร
หนึ่งหมดเวลาหมดเวลาแล้วไม่ทันนะครับถือว่าไม่ทันนะครับผม
จังหวัดเมืองรอง เราเฉลยเลยปะคะ
ใช่แล้วเฉลยได้เลยครับเวลาอยู่ข้างหน้านี้ครับผม
เราเฉลยได้เลย อ่ะ
นี่คือจังหวัดแม่
แม่ห้องสอน
แม่ฮ่องสอ น
ไปทีมบี
เริ่มเข้าใจแล้วเนาะว่ามันเล่นประมาณไหน
ข้าง
อ่า
มา
ล่างช่วยได้แบบเบาๆคุณบาช่วยได้แบบกระแสจิตนะคุณบาไม่สามารถแบบ
ใช่
เฮ้ย
แม่ฮ่องสอนได้ยินไหมเนี่ยไม่ใช่
คุณไม้ก็ช่วยได้อันนี้แต่เกมหน้าช่วยได้ไหมเอาคุณไม้
ได้ เกมหน้าต้องช่วยเลยแต่
ต้องช่วยเลยโอเค
ได้ผมช่วย
เกมนี้ ช่วยแบบเบาๆอ่ะเชิญคุณแหม่มครับ
พร้อมนะคะทีมบีพร้อมไหม Are you ready? โอเคมา จังหวัดที่สองมีสองพยางค์ค่ะ
อะไรอ่ะ
ฮะ พี่เขาตอบชัยนาทยังไม่ใช่
สี่ หมดเวลา
อะไรนะ เขาตอบถูกก่อนนะ ก่อนที่จะหมดเวลาแต่ว่าเขาไม่ได้เอาไมค์เข้าปากพี่ท่านนี้ตอบไปอยู่
ฮะ คุณบาสให้คะแนนไหมถ้าเขาตอบถูกแบบเมื่อกี้
ก็เมื่อกี้เห็นอยู่ว่าตอบแต่ว่าเขาลืมยกไมค์เฉย
ใช่ตอบว่าอะไรอ่ะให้ตอบ
ฉะนั้นถ้าเป็นคุณ
ๆอย่างนี้ต้องถามก่อนว่าคำตอบคืออะไรฮะ
ดังๆ
เชียงราย
อ่า
เชียงรายเป็นคำตอบที่ถูกต้อ
เย้
ง มาแล้วทีม
โอ้
B ได้ไปแล้ว1สกอร์
สกอร์ 0-1 ตอนนี้อ้าวไม่เสียเวลากลับมาที่ทีม A ของเราทีม A พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วขอโจทย์ขึ้นมาได้เลย
สามพยางค์
10 วินาทีสุดท้าย
ลพบุรี
ถูกต้อ
เฮ้ยไวมากเอาแล้วเอาแล้ว
ง อันแรกไงคุณลบ rubber
1-1 แล้วนะ
blue and oval ทรงรีลพบุรี
มีเหตุผล
1-1 มาทีม B พร้อมแล้ว ต่อเลยค่ะ โอ้สี่พยางค์
อ่า
อะไรนีโม่นีโม่อะไรนี
นี่
ปราจีนบุรีค่ะ
โม่
นีโมจีน
ปราจีนบุรี
ตอบว่าเร็ว ปราจีนบุรีถูกต้อ
เออ
ง
นีโม
ใช่ใช่นี่ไง
นีโมปลาจีนของพระจีน
บุรีไงบุรี
สต็อปบุรีก็คือต้องบุรีด้วยฉะนั้นปลาจีนบุรีนะครับโอเค
บุรี ปราจีนบุรีไปต่อเลยค่ะทีม A
ตอนนี้สกอร์เรา1-2ครับผมทีม A ถ้าพร้อมแล้วปริศนาขึ้นมา
อะไรอะไร มุกดาหาร
อ่า
ถูกต้อง
จริงจังยิ่งกว่าสอบเข้านะคะ
เป็นไง
เก่ง
สุดยอดเก่งมาก
มุกดา divided <laughs> โอเคโจทย์สุดท้ายของ B
โอ้โห ไม่ยากไม่ยากบีโจทย์มา อะไรอะไรอะไรมันมีแบบ
ศรีสะเกษ
color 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 ถูกต้
ศรีสะเกษ
ถูกถูก
อง พี่เขาไวกว่าหนูอีก
โอ้โหเอาล่ะตอนนี้ทุกคนกำลังหัน เยี่ยม ตามสั่งมากเหมือนกินกับข้าวเลยฉะนั้นทีม A 2 แต้มทีม B 3 แต้
3 แต้
ม
ม
แต่